ว่าน้องแอลนี่ได้ซื้อกับเพิ่นแล้วเมื่อคืนนี้
ค่ะเพิ่นซื้อแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่แล้วค่ะ เพิ่นให้เรียบร้อยเพิ่นอยู่แล้วค่ะยังยืนยันตัวเดิม
ตัวเดิมนี่คือหาเจ็ดสี่บ่ค่ะ
จ้า
อ๋อ
โค้งสุดท้ายเพิ่นย้ำให้แล้วคืออยู่แล้วนะคะครูเพิ่นบอกแล้วนะคะ
อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ตัวที่อยู่ที่สุดคือตัวใดจ้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้า
กับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นั่งคุยกันดนอยู่ว่ากับปู่เมื่อคืน
ห้าทุ่ม
บอกครับ โอ้
ห้าทุ่ม
อยู่จนฮอดหาทุ่ม
จ้ะเพิ่นยังว่าตัวเดิมอยู่
ค่ะ แสดงว่าน้องแอลนี่ได้ซื้อกับเพิ่นแล้วเมื่อคืนนี้
ค่ะเพิ่นซื้อแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่แล้วค่ะ เพิ่นให้เรียบร้อยเพิ่นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
สาธุนะครับเนาะสาธุเด้อปู่วันนี้รวยนะครับเนาะโอ้ FC โทรมาตลอด <laughs> รับก็ได้ครับ
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีน้องแอล
ค่ะ
ผมเป็นนักมวยเก่านะ
ค่ะ
วันนี้วันนี้โทรมาหา
ค่ะ
มาขอโชคลาภ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้
ตอนนี้ก็มีห้าเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็สอบ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่ใช่ไหม
ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่แล้วก็อะไรครับ
สองห้าสามค่ะ
สองห้าสามมาใหม่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรครับ
แปดศูนย์แล้วก็ห้าสองจ้ะ
ข้างล่างแปดศูนย์ห้าสองใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแปดศูนย์ห้าสอง
ค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเลขชอบมีเลขอะไรบ้าง
เลขที่ชอบนี่คือศูนย์ห้าห้าค่ะ
ศูนย์ห้าห้าใช่ไหม
ค่ะ
ตัวหยังมันนี่ค่ะ
ตัวนี้อันเลือกเลขยังยืนยันตัวเดิมอยู่ค่ะ
ยืนยันตัวเดิมเหรอคะ
ค่ะ
มาจากลพบุรีนะคะเนี่ย
จ้า
เรียนตัวเดิมนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้ไปเลยเนาะตัวดีเฮาเลยเคยเนาะโมยบอกตัวดีเนาะ
นักภาษาแดงนะ
ยังยืนยันตัวเดิมค่ะ
ตัวใดล่ะเนาะตัวนั้นน่ะ
ยืนยันตัวเดิมห้าเจ็ดสี่
ตัวใดวะลืมแล้ว
ห้าเจ็ดสี่นะคะ
ไหนก็
ห้าเจ็ดสี่ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยว
สองห้าสาม
สองตัวเลย เลขสองตัว
เลขสองตัวเก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดถ้าสองตัวเลย
เลขสองตัวห้าสี่เจ็ด
เออสี่เจ็ด
ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณหลายเดียวกันโชคดีกันทีมีรางวัลไปหาให้ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
เลขเลขคนชุดเต็มอันนี้ได้บนท่าน
อืมเป็นชุดเต็มอ่ะ
อืม น้องแอลเดี๋ยวอันขออนุญาตก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันนี่คือเลขเลข
อ่ารับโทรศัพท์ค่ะ
เลขอันนี้นะคือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวใดบ่ที่ว่าเห็นให้
บ่
FC นะ
บ่มี บ่มีเปลี่ยนแปลง
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงเนาะจะเป็นจะเป็นชุดเดิม
ค่ะ จ้ะเป็นชุดเดิม
คำว่าชุดเดิมแต่ว่าจะเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัวที่เน้นเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
เมื่อนี้จะเพิ่มแค่ตัวที่เน้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ตัวที่เน้นที่สุดเอาคสั่นก็คืออันจะเป็นชุดเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขยายให้
ค่ะ
FC เลยเด้อ
สองห้าสามเป็นเลขทูบนะครับเนาะ
เดี๋ยวเอามือบัง
จ้ะ
แมนบอ
ตัวบังตัวเลขนิดนึงอ่าโอเคนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นตัวเลขตัวนี้นะคะสำหรับผู้ใดที่เข้ามานะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอขยายให้ FC ได้ดูก่อนเนาะ
อะสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ฟังนี่ครับเด้อ
เดี๋ยวให้น้องแอลเป็นผู้อธิบายตัวเลขน้องน้องแอลอธิบายตัวเลขให้ฟังหนะคะว่าเมื่อนี้อ่าย่ำตัวใด
น้อง
ตัวดึง
สามตัวตัวใดแล้วก็สองตัวตัวใดบนล่างตัวใดนะแม่ค่ะ
ย่ำให้ตัวข้างบนก็เป็นห้าเจ็ดสี่แล้วก็สองห้าสามนะคะ แล้วก็เลขสองตัวก็จะเป็นสี่เจ็ดแปดศูนย์สองห้าห้าสามนะจ๊ะเน้นตัวเดิมอยู่ค่ะ
อ๋อยังเน้นตัวเดิมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าตัวเลขที่เขียนมานี่ก็ถึงหมดแล้วเนาะ
จ้า
อ่าห้าเจ็ดสี่นี่จะเป็นเลขที่เจ้าที่เพิ่นให้เมื่อแรกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าจะได้บ่ค่ะน้องแอล
เพิ่นให้เงินห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะจ๊ะ
กับตัวนี้คือเก่าว่าให้เอาไปแม่นบ่ค่ะ
ค่ะเอาไปเมื่อคืนนี้ก็นั่งกับเพิ่นทั้งคืนจนหอดหาทุ่ม
ค่ะ
เพิ่นยังยืนยันตัวเดิม
ตัวเดิมนี่คือหาเจ็ดสี่บ่ค่ะ
จ้า
อ๋อบัดนี้น้องแอลก็เลยบอกว่า อันอย่าลืมสี่เจ็ดแม่นบ่ค่ะสองตัวนี่
จ้า
อ๋อ ค่ะแล้วจะ
จะตัดออกมาจากสามตัวนะครับเนาะ
จ้า
ห้าสี่เจ็ด
ค่ะนี่ก็คือเลขทูบนี่สองหาสามย้ำคือเก่า
จ้า แม่นจ้ะ
แล้วที่ว่าสองตัวนี่จะมีเน้นสองตัวตัวใดเนี่ยก็ค่ะ
มีสี่เจ็ดสองห้าห้าสาม
ค่ะ สองตัวนี้เน้นแค่สามหางนี่แม่นบ่
ค่ะ
แปดศูนย์นี่จะเป็นตัวร่องบ่ค่ะ
ค่ะแปดศูนย์เป็นตัวร่องจ้ะ
ที่ว่าศูนย์หาหานี่คือเลขมาแต่ใส่น้องแอล
คือเลขที่ชอบค่ะ น้องเอลชอบ
อ๋อชอบส้นโตบ่
ส่วนตัวจ้ะ
อืมแล้ววันนี้ห้าเจ็ดศูนย์เด้กับสามเจ็ดศูนย์นี่คือตัวร่องบ่ขึ้นจังได
ตัวร่องจ้ะ
อืม อันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องแอลสรุปนะก็คือเอ่อบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
จ้าไม่เปลี่ยนแปลง
นะคะ
ยังยืนยันตัวเดิม
อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ยืนยันตัวเดิม
ค่ะ
บันนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ FC เพิ่นก็อยากรู้ว่า
ค่ะ
เลขบางคนก็ว่าเลขมันหลายตัว ก็เลยอยากจะรู้ว่า น้องแอลจะเน้นสามตัวให้ตัวไหน จะเน้นสองตัวให้ตัวไหนมากที่สุด จังสี่ไหมคะ
เน้นเป็นสองหาจ้ะ
สองห้า
ค่ะ สองห้า
สามตัวได้ค่ะ
สามตัวก็ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เนี่ย
ค่ะห้าเจ็ดสี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องตามนี้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องแอลมาก ๆ นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาฝาก FC นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
ค่ะ ขอให้ FC ทุกคน ปังๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภไปปังๆเลยค่ะ
อ่าปู่เพิ่นบอกว่าจังไดนะคะ โค้งสุดท้ายนี่
โค้งสุดท้ายเพิ่นย้ำให้แล้วคืออยู่แล้วนะคะ ปูเพิ่นบอกแล้วนะคะ
อืม อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ตัวที่อยู่ที่สุดคือตัวใดจ้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
กับ แล้วก็สองห้าสามจ้ะ
ห้าเจ็ดสี่สองห้าสามนะคะ
เลขสองตัวก็จะเป็นตัวเดิมนั่นแหละค่ะ ที่เน้นให้นะคะ
ค่ะ ตัวใดค่ะสองตัว
สองตัวก็สี่เจ็ด
ค่ะ
แปดศูนย์
ค่ะ
แล้วก็สองห้าแล้วก็ห้าสาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบ.